สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 9 เมษายน เรามาเริ่มข่าว chelsea กันด้วยที่ข่าวนี้ วิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเซาแธมป์ตันเจอกับทาง chelsea ในช่วงค่ำคืนวันนี้ โดยกันนี้นักบุญเซาแธมป์ตันฟอร์มยังไม่ค่อยดีมากนัก นัดนี้มีเชอดัมนำทัพในเกมรุกส่วนสิงห์บลู chelsea ยังเน้นเพื่อพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเกมรุกส่งโรเมลูลูกากู ลงล่าสกอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันนี้ เดี๋ยวกันนี้เรามาดูผลงาน 5 นัดของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า เริ่มทางฝั่งทางเซาแธมป์ตันกันก่อนก็แล้วกัน งานนี้ก็จะมีวันที่ 5 มีนาคม แพ้แอสตันวิลล่าไป 0-4 วันที่ 10 มีนาคม แพ้นิวคาสเซิลไป 1-2 วันที่ 13 มีนาคม แพ้วัตฟอร์ดไป 1-2 วันที่ 20 มีนาคม แพ้แมนซิตี้ไป 1-4 และวันที่ 2 เมษายน เสมอกับทางบริดไป 1-1 ส่วนทางฝั่งทาง chelsea นะผมงานนี้ก็จะมีวันที่ 13 มีนาคม ชนะนิวคาสเซิลไป 1-0 16 มีนาคม ชนะทางเบรล 2-1 19 มีนาคม ชนะทางมิดเดิลสโบร 2-0 วันที่ 2 เมษายน แพ้เบรนท์ฟอร์ดไป 1-4 และวันที่ 6 เมษายน แพ้เรอัล มาดริดไป 1-3 เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มทางฝั่งทางเซาแธมป์ตันกันก่อนกันละกัน โดยกันนี้อยู่อันดับที่ 12 ของตารางคะแนนไม่มีลุ้นอะไรแล้ว ลงเตะมาทั้งหมด 30 เกม ชนะไป 8 เสมอ 12 แพ้ไป 10 ยิงได้ 37 ประตู เสียไปทั้งหมด 16 ประตูมีทั้งหมด 36 แต้ม ฟอร์มในลีก5นัดหลังสุด ชนะ แพ้ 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 แล้วก็เสมอ ส่วนเกมล่าสุดนั้นบุกไปเสมอกับทางบริด 1-1 และดาวซัลโวของทีมในลีกก็คือเจมส์วอร์ดเพาที่ตอนนี้ซัดไปแล้วถึง 7 ประตู โดยการนี้เซาแธมป์ตันอันดับอยู่กลางตารางคะแนนสบายๆ ไม่ต้องลุ้นอะไรมากนี้ทำให้ช่วงหลังเล่นเหมือนไม่ค่อยจะเน้นผลสักเท่าไหร่นัก ผลงานในลีกไม่ชนะใครมาแล้ว 4 เกมติดต่อกัน และยังแพ้ให้กับทางทีมในโซนตกชั้นอีกด้วย ส่วนบอลถ้วย FA คัพก็ตกรอบ 8 ทีมไปเป็นที่เรียบร้อย เกมนี้เจอทีมใหญ่ในบ้านคงต้องตั้งใจเล่นอย่างเต็มที่ เพื่อจะกู้ศรัทธาแฟนบอลคืนมาสักหน่อย หลังฟอร์มออกทะเลไปสักพักหนึ่งแล้ว โดยความพร้อมทีมไม่ได้มีปัญหานักเตะตัวหลักบาดเจ็บ นาธานเทราดาวรุ่งตัวเก่งกลับมาลงสำรองในเกมที่แล้ว พร้อมเป็นตัวเลือกตำแหน่งตัวจริงกันอีกครั้ง ส่วนตัวหลักคนอื่นๆก็พร้อมลงสนามนำมาโดยกัปตันทีมจอมฟรีคิก เจมส์วอร์ดเพาคอยคุมแดนกลาง โมฮัมเหม็ด เอสยูนูซี่เป็นจอมทัพ คอยปั้นเกมให้กับทางคู่กองหน้าเชอดัม และก็อามาโดโบรยา ส่วนความพร้อมทางฝั่งทาง chelsea นะผมงานนี้นะฮะ อยู่อันดับ 3 ของตารางคะแนน ยังคงต้องรักษาพื้นที่ UCL เอาไว้จงได้ ลงเตะมาแล้วทั้งหมด 29 เกม ชนะไป 17 เสมอ 8 แพ้ไป 4 ยิงได้ 58 ประตู เสียไปทั้งหมด 43 ประตู และก็มี 59 คะแนน โดยฟอร์มในลีกนัดหลังสุดนี้คือชนะไป 4 และก็แพ้ไป 1 โดยเกมล่าสุดนั้นเปิดบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ดไป 1-4 ซึ่งดาวซัลโวของทีมในลีกก็คือเมสันเมาท์ทำไปที่ 8 ประตูในครั้งนี้ โดย chelsea หลังจากฟอร์มดีที่สุดไม่แพ้ใครมาแล้ว 14 เกม ในเกมลีกล่าสุดก็พลาดท่าไปโดนทีเด็ดเบรนท์ฟอร์ดทำให้อันดับตารางคะแนนเริ่มสั่นคลอนนิดหน่อย แต่การแพ้ในบอลยุโรปนั้นทำให้เป็นการแพ้ในบ้าน 2 เกมติดต่อกัน เกมนี้จึงจำเป็นต้องเอาชนะเพื่อเรียกความมั่นใจให้กลับคืนมา และเพื่อรักษาพื้นที่ UCL ให้มั่นคงมากยิ่งขึ้น ความพร้อมของนักเตะจะยังขาดเบนซิเวลที่ยังบาดเจ็บอยู่ ส่วนรายของคารัมฮัสซันโอดอยต้องทดสอบความฟิตกันอีกครั้ง เกมนี้น่าจะมีการหมุนเวียนนักเตะหลายตำแหน่ง มาร์กอส อารอนโซ เทฟโว ชาโรบา ซาอูล ทีโม แวนเนอร์ โรเมลู ลูกากู มีสิทธิ์ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในค่ำคืนวันนี้ ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ ทางฝั่งเซาท์แธมป์ตันนั้นก็จะมาในระบบ 4-3-3 ก็ได้แก่ เฟรเชอร์ ฟอสเตอร์ วาเลนติโน ริฟาเมนโต Mohamed ซาลิซู ยันเบนาเรก ไครวอลเกอร์วีเตอร์ เจมส์วอร์ดเพาโอริโอ โปรเมล อิบราฮิมา ดิยันโบร สจวต อาร์มสตรอง เชอดัม และก็อดัม อาร์มสตรอง ส่วนทางฝั่ง chelsea นั้นคาดการณ์10ตัวจริงนะผม ที่คาดว่าจะลงเล่นในค่ำคืนวันนี้ก็จะมี เอดูอาร์แมนดี้ อันเดร คิเตนเซน นาธาเนียล ชาโรบา อันโทนี บริดิเกอร์ เซซ่า อัสริโกตา มาชิโอ โควาซิส จอร์จินโย มาร์กอส อารอนโซ ฮาคิม ซีเยส คริสเตียน โพลิซิส และก็โรเมลู ลูกาโก โดยเกมนี้เซาท์แธมป์ตันหวังเก็บแต้มในบ้านเพื่อจะกู้ศรัทธาแฟนบอลให้จงได้ แต่เกมรุกช่วงหลังมีปัญหาในการจบสกอร์ สร้างโอกาสได้แต่ก็ยังไม่คมกันเองนะฮะ ต้องหวังพึ่งลูกนิ่งจากทางเจมส์วอร์ดเพราเป็นทีเด็ดในการโจมตี ส่วนทีมเยือนแม้ว่า chelsea จะสะดุดมาเอง 2 เกมติด แต่ส่วนหนึ่งนั้นก็เกิดจากความผิดพลาด ส่วนตัวแล้วร่วมด้วยทั้งที่รูปเกมยังทำได้ดีกว่าคู่แข่งนะ แต่เนื่องจากมีเกมสำคัญในฟุตบอลยุโรปรออยู่ทำให้เกมนี้ chelsea น่าจะมีการพักผู้เล่นตัวหลักในหลายตำแหน่ง รูปเกมจึงน่าจะสูสีกันมากยิ่งขึ้น แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองคุณภาพแล้ว และความเด็ดขาดก็ยังมีความมากกว่าเจ้าบ้าน จึงน่าจะเก็บชัยชนะได้ ถึงแม้ว่าอาจจะต้องลุ้นเหนื่อยกันสักหน่อยก็ตามทีในครั้งนี้ ปัดคำขอ chelsea ไม่ให้พาเลซส่งกาลาเกอร์บู๊ศึก FA คัพ โดยสิงห์บลูปฏิเสธคำขอปราสาทเรือนแก้วที่ต้องส่งคอนเนอร์กาลาเกอร์ลงเล่นเกม FA คัพรอบรองชนะเลิศ โดยงานนี้ทาง chelsea ปฏิเสธคำขอจากทางคริสตัลพาเลซนะฮะที่ต้องการจะส่งคอนเนอร์กาลาเกอร์ลงเล่นเกม FA คัพรอบรองชนะเลิศ ซึ่งทั้งสองทีมมีคิวพบกันในวันที่ 17 เมษายนที่ถึงนี้ ซึ่งปราสาทเรือนแก้วยืมตัวกองกลางไว้ 2 ปีมาทางสิงห์บลูในสัญญาที่ระบุไว้ชัดเจนว่าไม่อนุญาตให้นักเตะลงเจอกับสโมสรแม่ อย่างไรก็ดี ทีมของปาทริกวิเอราหวังจะส่งห้องเครื่องทีมชาติอังกฤษลงบู๊เกมสำคัญในถ้วย FA คัพพวกเขาจึงต้องส่งคำร้องไปถึง chelsea เพื่อขออนุญาตในครั้งนี้เป็นกรณีพิเศษ อย่างไรก็ดีล่าสุดทางสิงห์บลูจัดการบอกปัดไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะเกมนี้มีเดิมพันที่สูง พวกเขาจึงไม่อยากจะให้กาลาเกอร์นั้นกลายมาเป็นหอกข้างแคร่จนได้ในครั้งนี้ ซึ่งสำหรับทางกาลาเกอร์ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทางพาเลซหลังทำไปแล้วถึง 8 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ในทุกรายการ และคาดกันว่าเขาจะได้รับโอกาสในการพิสูจน์ตนเองจากทางโทมัส ทูเคิลในฤดูกาลหน้ากันอีกครั้ง นัดตัดสินแชมป์ประเด็นร้อนก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 32 โดยงานนี้พรีเมียร์ลีกแมตช์ที่ 32 ความน่าสนใจพุ่งตรงไปที่สนาม ATR Stadium เป็นการเจอกันระหว่าง 2 ทีมหัวตารางคะแนนที่มีโทฟี่แชมป์เป็นเดิมพัน ส่วนคู่อื่นนั้นยังน่าจับตามอง เราไปดูกันเฉพาะแต่คู่ของ chelsea กับทางเซาแธมป์ตันอย่างเดียวนะครับ โดยการในทางติโน่ ริฟาเมนโตแบ็คขวาเซาแธมป์ตันที่ย้ายมาจากทาง chelsea เมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อน มองว่าหากการเป็นผู้เล่นนักบุญรายที่ 4 ลงเล่นเกมลีกครบ 25 นัดติดต่อกันในช่วงวัยทีนเอจต่อจากทางแม็กโอครี ลุคชอ และก็เจมส์วอร์ดเพาส์ขณะเดียวกัน chelsea ไม่มีผู้เล่นที่ลงเล่นเท่าจำนวนนัดดังกล่าวต่อฤดูกาลเลย แม้จะเพิ่งเจอกับความพ่ายแพ้ในเกมลีกนัดล่าสุดต่อทางเบรนท์ฟอร์ด 1-4 เมื่อก่อนเกม แต่ทาง chelsea ภายใต้การกุมทัพของโทมัส ทูเคิลไม่เคยแพ้ในลีก 2 เกมติดต่อกัน และยิ่งไปกว่านั้นกุนซือเยอรมันเป็นผู้จัดการทีมที่ไม่ประสบความพ่ายแพ้ 2 นัดติด ยาวนานที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่จำนวน 48 เกม โดยเกมแรกที่เจอกันบอร์ดเพามีชื่อทำประตู และก็โดนไล่ออกตอนช่วงเดือนตุลาคม ซึ่งผู้เล่นเดอะเซนต์คนล่าสุดที่สามารถยิงประตูใส่สิงห์บลูทั้งเกมเหย้าและก็เกมเยือนในซีซั่นเดียวได้ คือริกกี้แรมเบิร์ตตอนซีซั่น 2012 ที่ผ่านมา โดยทาง chelsea นั้นแพ้แค่เกมเดียวจากทั้งหมด 13 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกที่สนามเซนต์แมรี่คือชนะไป 9 เสมอไป 3 และก็ไม่แพ้เลยตลอด 8 เกมที่บุกมาเล่นที่สนามแห่งนี้ โดยครั้งสุดท้ายที่แพ้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี 2013 นั่นเอง หวังแก้สถานการณ์ทูเคิลปิดห้องถกเครียดนักเตะหลังพ่ายมาดริดและก็เบรนท์ฟอร์ด โดยกุนซือชาวเยอรมันเปิดเผยแล้วว่าเขามีการพูดคุยอย่างเคร่งเครียดกับนักเตะและก็นัดเมื่อวานนี้หลังจากที่ผลงานย่ำแย่ของทีมตลอด 2 นัดที่ผ่านมา ซึ่งโทมัส ทูเคิลเฮดโค้ช chelsea ยอมรับแล้วว่าเขามีการพูดคุยอย่างเคร่งเครียดกับนักเตะหลังจากที่ผลงานที่ไม่ดีนักในเกมพ่ายเบรนท์ฟอร์ดและก็เรอัล มาดริดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งทีมสิงห์สงคราม chelsea เพิ่งจะพ่ายแพ้มา 2 นัดติดต่อกันหลังจากพักเบรกในช่วงโปรแกรมทีมชาติโดยเสียรวมกันไปถึง 7 ประตูและยังคืนได้เพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้นซึ่งถือเป็นผลงานที่น่าเป็นห่วงสำหรับสถานการณ์ของทีมในเวลานี้ซึ่งเมื่อวานนี้นั่นไม่ใช่การประชุมพูดคุยกันทูเคิลที่กล่าวว่าเป็นการพูดในมุมมองของผมมากกว่าในบางครั้งเรื่องแบบนี้บางทีก็สำคัญเช่นกันนะปกตินี้เราฟังมุมมองของนักเตะและก็เอามาพิจารณาอย่างจริงจังอยู่บ่อยครั้งแต่หลังจาก2เกมหลังสุดเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นที่ต้องพูดกันในมุมมองของเราบ้าง แต่มันเป็นการพูดแบบปิดห้องและก็เป็นบรรยากาศที่ทุกคนพร้อมรับคำวิจารณ์ได้ผมเองก็มีส่วนร่วมกับสถานการณ์แบบนี้ด้วยเราไม่ได้ชี้นิ้วโทษใครเราไม่ได้หาว่าใครเป็นคนผิดเราอยู่ในสถานการณ์นี้ร่วมกันเราต้องชี้ให้เห็นบางอย่างในเกมของเราที่เราไม่พอใจและตรงไหนที่เราเล่นเกมรับและก็ทำได้ดีกว่านี้ และข่าว chelsea ในช่วงเช้านี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ